กับการที่ เราเกิดมา เป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ แล้วยิ่ง ได้มีโอกาส เจอกัลยาณมิตร ถือเป็นมงคล อย่างยิ่ง หนึ่งใน38ประการที่พระองค์ตรัสว่าเป็นมงคลก็คือ หนึ่งในนั้นคือได้เจอกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรคือผู้ที่เปรียบเทียบว่า จะเปรียบพ่อแม่ที่ดี ชี้ทางให้ลูกรักษาศีลทำทานเจริญภาวนานี่ก็ พ่อแม่นั้นเป็นกัลยาณมิตร หรือจะเจอเพื่อนฝูงพี่น้อง ชักจูงเราให้มีใจ ศรัทธาในการปฏิบัตินี้ก็เชื่อว่าเราเจอกัลยาณมิตร คือกัลยาณมิตรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าบุญวาสนาของเราจะมีหรือไม่ด้วยนะ เพราะบางคนก็เจอ มารในคาบของมิตร เพราะ พอแรกๆก็ดูเหมือนว่าเขาดีนะแต่ว่าคบไปเขาก็หลอกเราจนเราหมดตัว <laughs> รู้อีกทีถูกโกงหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินไม่รู้เท่าไหร่ แม่เจอมาเยอะ ก็เรียกว่า มารมาในคาบมิตร ลูกก็ต้องตั้งสติอย่าเชื่อใจกันอย่าให้ใครยืมเงินกันนะ แล้วพอยืมเงินกันแล้วก็อย่าหวังว่าเขาจะเอามาให้เรานะ เพราะอ้อยเข้าปากช้างแล้วอย่าหวังว่ามันจะได้ หลายคน ที่เจออย่างแม่ แม่เชื่อ